คุณอาจจะได้รู้จักนิสัยคนนะคะเพราะว่าเวลาเราคุยกันนะคะทุกคนน่ะมีเหตุผลของการกระทำมีเหตุผลของวิธีคิดตัวเองเสมอแหละมันเป็นการดึงความภูมิใจเขาออกมาด้วยอ่ะคนที่เล่าอ่ะเขาก็ happy เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้ remind หรือว่าได้ย้อนกลับไปในวันที่เขาอ่ะเข้มแข็งแล้วก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องนั้นออกมาลองใช้คำถามเหล่านี้ดูนะคะอาจจะเปลี่ยนจากคำถามธรรมดาหรือเป็นคำถามที่ถ้าเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมลองถามดูเลยก็ได้เพื่อให้เรากับเขาเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นคนที่ถามคำถามแบบนี้เป็นนะคะจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยแหละ
Everyday Charisma.
Hi Everyday Charisma วันนี้นะคะเรามาคุยกันถึงเรื่องของความสนิทสนมกันดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดถึง Charisma หรือว่าเสน่ห์เนี่ยเรื่องหนึ่งเลยนะมันคือศิลปะในการพูดคุยสร้างเสน่ห์นี่แหละวันนี้ค่ะน้ำก็เลยเอาเรื่องของการคุยแบบ Deep Talk มาคุยกันค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นศิลปะของการพูดคุยใช่ไหมคำเรียกก็จะมีอยู่หลายคำเลยค่ะอย่างเช่น small talk small talk เนี่ยก็เป็นการพูดคุยนะเป็นเทคนิคการพูดคุยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังไม่ค่อยได้รู้จักกันค่ะเราก็จะเน้นคุยเรื่องทั่วไปอย่างเช่นฝนตกไหมที่บ้านมายังไงเธอชอบกินอะไรอ่ะชอบไปเที่ยวที่ไหนหรออะไรพวกเนี้ยมันคือเรื่องของ small talk ค่ะถามว่าเทคนิคนี้ดีไหมดีนะเอาไว้คุยเพื่อเปิดใจหรือว่าเปิดโอกาสให้เราอ่ะได้คุยกันในหัวข้ออื่นๆหรือว่าเป็น topic ที่คุยแล้วไม่ได้เขินเป็นคำถามที่ถามง่ายแล้วก็ตอบง่ายนั่นเองค่ะการคุย small talk อ่ะมันก็เลยจะชวนให้คนเนี่ยเปิดใจเพราะว่าคำถามอ่ะมันไม่ได้ลงลึกเกินไปหรือว่าในช่วงแรกๆอ่ะมันไม่ได้ก้าวก่ายเรื่องราวในชีวิตที่รู้สึก ยังไม่ทันสนิทกันเลยอ่ะถามเยอะขนาดนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับใครแล้วแบบเฮ้ยเริ่มรู้สึกดีแล้วอ่ะอยากจะสนิทกับเขามากขึ้น small talk มันคงไม่พอใช่ไหมนำก็เลยมาให้ทุกคนค่ะทำความรู้จักของคำว่า deep talk กันก่อนเลยค่ะ deep talk ค่ะมันเป็นการพูดคุยที่มันไม่ได้สามารถที่จะตอบได้ง่ายๆอ่ะหรือว่าไม่ได้เป็นคำถามที่ถามเร็วตอบเร็วอะค่ะมันต้องใช้วิธีคิดเป็นคำถามที่จะต้องใช้มุมมองเป็นคำถามที่อาจจะชวนเราย้อนอดีตกลับไปขุดอะไรบางอย่างหรือพาเราไปยังอนาคตเพื่อที่จะอยากรู้วิสัยทัศน์เราบางเรื่องอะไรแบบเนี้ยซึ่งถามว่าเอ้ยแล้วคำถามแบบนี้มันดียังไงหรอเอาประโยชน์ของมันก่อนเลยนะอย่างแรกค่ะมันจะช่วยสร้างความไว้ใจค่ะเพราะว่าคำถามที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวต่างๆแล้วมันมีมากกว่าแค่ information หรือมีมากกว่าแค่ข้อมูลอ่ะมันจะทำให้เราอ่ะต้องแชร์เขาต้องแชร์เราต้องฟังเขาต้องฟังพอสองฝ่ายได้เปิดใจกันมากขึ้นได้คุยอะไรลึกๆมากขึ้นอย่างเงี้ยก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเราไว้ใจคนนี้จังเลยอ่ะอย่างที่สองนะคะคำถามเหล่านี้มันจะช่วยในการ connect อารมณ์ค่ะเป็นการ connect อารมณ์ว่าเอ้ยทำไมแบบคนนี้คิดแบบนี้หรอทำไมคนนั้นเขารู้สึกแบบนั้นกับเรื่องนี้หรออย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้จักคนคนนั้นมากขึ้นจากตัวตนของเขาจริงๆค่ะและข้อที่3นะคะข้อดีของคำถามเชิง Deep Talk เนี่ยมันช่วยลดการขัดแย้งด้วยนะเพราะว่าเวลาเราคุยกันนะคะทุกคนน่ะมีเหตุผลของการกระทำมีเหตุผลของวิธีคิดตัวเองเสมอแหละแต่ มันคืออะไรอ่ะคำถามเหล่านี้มันก็จะช่วยปลดคำตอบออกมาได้แบบดีมากๆนะคะน้ำเกริ่นมาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยหลายคนก็จะเริ่มรู้สึกว่าโอ๊ยแล้วตกลงคำถาม deep talk มันคืออะไรใช่ไหมอ่ะน้ำเริ่มง่ายๆก่อนละกันนะคะคำถาม deep talk นะถ้าคุณจะลองปรับค่ะลองปรับจากคำถามทั่วไปอ่ะได้นะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าแทนที่เราจะถามว่าเธอชอบฟังเพลงอะไรอ่ะก็อาจจะถามว่าเฮ้ยมีเพลงไหนไหมที่ฟังกี่ครั้งเราก็ไม่เบื่อมีเพลงไหนไหมที่ฟังกี่ครั้งก็ไม่เบื่อเลยอ่ะแล้วทำไมถึงไม่เบื่อเพลงนี้สักทีหรอ พอเราอะค่ะนึกถึงบทเพลงใช่ป่ะเราก็อาจจะแชร์ว่าอ๋อเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เราอะเคยฟังตอนที่กำลังจะประกาศผลสอบพอดีแล้วพอเพลงนี้ขึ้นมาเราเห็นผลสอบว่าเราสอบผ่านมันก็เลยเป็นเพลงที่เชื่อมโยงกับความรู้สึกที่เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เรานึกย้อนถึงอารมณ์บางอย่างเกิดขึ้นแบบเนี้ยหรืออาจจะบอกว่าเนี่ยเป็นเพลงที่ช่วยฮีลใจตอนที่เรากำลังเศร้าฟังเพลงนี้เมื่อไหร่แล้วมันฮึดสู้เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาเนี่ยมีเพลงเพื่อช่วยปลอบใจแล้วเพลงนี้นี่มันช่วยยังไงเราเชื่อป่ะการชวนคุยเรื่องเพลงนะมันเชื่อมต่อในเรื่องของอารมณ์ได้ลึกซึ้งแล้วก็มันไปดึงเรื่องราวบางเรื่องกลับมาได้ดีมากเลยนะถ้าเกิดว่าใครชอบเรื่องเพลงใครชอบฟังเพลงนะลองชวนคุยเรื่องของเพลงดูอันเนี้ยเยี่ยมเลยนะคะหรืออ่ะใครสายกินใครเป็นสายอาหารเราก็จะต้องถามว่าเธอชอบกินอะไรอ่ะแล้วเราก็จะชอบพูดว่าเนี่ยเธอชอบกินพิซซ่าหรอเรามีร้านนี้แนะนำอันนี้คือปกติเนี่ยหรอวะหรือแบบเธอชอบกินขาหมูหรอเนี่ยขาหมูร้านนี้อร่อยมากอันนั้นก็เลิศแต่ถ้าจะย้ายไปเป็นคำถามเชิง Deep Talk นะคะ มันจะกลายเป็นเนี่ยชอบกินเมนูไหนที่แบบรู้สึกกินแล้วฮิวใจกินแล้วแบบมีพลังที่สุดหรอ เขาก็จะแบบอาจจะแชร์ว่าเนี่ยเราชอบกินเมนูนี้มากเลยเพราะว่าตอนเด็กๆแม่ชอบทำให้กินอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะชวนให้เราเนี่ยคุยได้ลึกกว่าเรื่องแค่เมนูแต่มันจะกลายเป็นว่าทำไมถึงชอบเมนูนั้นแล้วพอคุณได้ฟังคุณก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคนคนนี้ถ้าเขาเชื่อมโยงกับเรื่องของครอบครัวแม่เคยทำให้กินเฮ้ยคนนี้เป็นคนอบอุ่นจังเลยเราก็ได้รู้จักเขาอีกมุมนึงแล้วเห็นป่ะนะคะหรือว่านะคะถามว่าเธอวันหยุดจะไปเที่ยวไหนอ่ะ <laughs> อยากกันให้เราเป็นปกติค่ะเธอวันหยุดแบบเธอชอบภูเขาหรือทะเลหรออย่างเงี้ยอันนี้ก็จะแบบก็เขาก็จะตอบเราชอบภูเขาเราชอบทะเลใดๆแต่เปลี่ยนใหม่อ่ะลองดู ให้ลองถามว่ามีที่ไหนที่ไปแล้วแบบประทับใจที่สุดไหมทำไมถึงชอบไปเที่ยวที่นั้นหรอแล้วก็จะต่อยอดว่าในชีวิตนี้มีโอกาสสักครั้งหนึ่งเป็น bucket list อยากที่จะไปเที่ยวที่ไหนมากที่สุดอะแล้วทำไมถึงอยากไปแล้วถ้าเป็นไปได้อยากจะชวนใครไปด้วยไหม เขาอาจจะตอบว่าก็อยากจะชวนคนรักไปหรือบางคนอาจจะบอกว่าเนี่ยเราอะกะว่าเราจะสร้างครอบครัวมีลูกแล้วพาลูกไปแบบนี้ค่ะมันก็จะพาเราไปในมิติที่กว้างขึ้นได้เห็นไหมคะจากคำถามง่ายๆอ่ะมันก็กลายเป็นคำถาม deep talk ได้หรือเอาง่ายกว่านั้นอีกป่ะอย่างเช่น เธอชอบหมาหรือชอบแมวอ่ะคือถามเรื่องแบบทั่วไปไปเลยชอบหมาหรือชอบแมวแต่คุณอาจจะเปลี่ยนเป็นว่าเนี่ยระหว่างหมากับแมวอ่ะเธออ่ะนิสัยเหมือนอะไรมากกว่ากันแบบเนี้ยมันก็จะเราก็จะรู้สึกว่าจริงๆอ่ะบ้านเราเลี้ยงแมวนะแต่ว่าจริงๆเรานิสัยเหมือนหมานะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบพวกขี้อ้อนมากเลยแล้วเราก็รู้สึกว่าเวลาเราชอบใครสักคนนึงเราอยากจะอยู่กับเขาตลอดเวลาแต่จริงๆเราก็มีนิสัยแมวบางอย่างนะที่ถ้าเกิดว่าเราไม่ค่อยสนใจอะไรแล้วเราก็จะแบบปล่อยเบลอไปเลยเหมือนความเมินๆของแมวแบบเนี้ยคุณอาจจะได้รู้จักนิสัยคนนะคะผ่านลักษณะของสัตว์เลี้ยงบางอย่างด้วยนะหรือถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงสัตว์บางอย่างอยู่แล้วอย่างเช่นเพื่อนเราคนนี้เลี้ยงนกเราก็อาจจะถามว่าทำไมเลี้ยงนกอ่ะชอบอะไรในนกหรอแบบเนี้ยเพราะว่าคนเราอ่ะการเลี้ยงสัตว์อะไรบางอย่างอะค่ะมันจะมีเรื่องราวหรือว่าเป็นลักษณะเฉพาะอ่ะที่คนคนนั้นอ่ะชอบหรือรู้สึกว่ามีจริตตรงกันกับสัตว์ที่เขาอ่ะเลือกเลี้ยงเราก็จะได้รู้จักเขาอ่ะในมุมนั้นมากขึ้นด้วยนะคะหรืออ่ะนะคะอาจจะชวนถามเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยก็ได้นะคะคนบางคนนะคะเวลาอยู่ด้วยกันนะเราคุยกันเรื่องทั่วไปเลยอะแต่ลองดูดิลองชวนคุยเรื่องนิสัยอย่างเช่นเนี่ยเธอรู้จักคำว่า introvert กับ extrovert ไหมซึ่งเดี๋ยวนี้คนจะรู้จักคำนี้ในวงกว้างเขาก็จะรู้จักอาจจะลองถามเพราะว่าจริงๆอ่ะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคน introvert หรือว่า extrovert มากกว่ากันหรอเป็นคนเงียบๆแบบ introvert หรือว่าเป็นคนชอบเข้าสังคมแบบ extrovert หรอแล้วทำไมถึงคิดว่าตัวเองเป็นคนอย่างนั้นนะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยสิแล้วพอเขาเล่าเสร็จเนี้ยเราก็อาจจะแชร์ตัวเราเองบ้างว่าเราเนี่ยเป็นมุมไหนก็จะได้แลกเปลี่ยนกันค่ะซึ่งคำถามเหล่านี้เห็นป่ะมันก็พลิกจากคำถามปกตินั่นแหละให้เป็นคำถามเชิง deep talk ถ้าเรานะอยากจะเริ่มแบบ deep talk แบบจริงจังที่แบบปรับจากคำถามปกติแล้วใช่ป่ะถ้าคำถาม deep talk จริงๆนะมันจะทำให้เราแบบช่วยเปิดมุมมองอะไรใหม่กับคนนั้นด้วยซึ่งอันเนี้ยต้องบอกก่อนนะคุณต้องดูทิศทางลมด้วยนะในการถามไม่ใช่แบบกำลังแบบไปเที่ยวแบบสวนสนุกสนุกเฮฮาอยู่ดิสนีย์แลนด์เธอไปถามว่านิสัยของตัวเองอะไรชอบมากที่สุดก็ไม่ได้โอเคป่ะนะคะให้ลองถามดูนะคะในช่วงเวลาที่เหมาะสมอย่างเช่นกำลังนั่งกินข้าวชิลๆอารมณ์เพลินๆแบบเนี้ยค่ะอ่ะอย่างเช่นนะในตัวเองอ่ะชอบนิสัยอะไรมากที่สุดหรอ เราก็จะได้นั่งคิดคำถามแบบนี้มันชวนคิดอะค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยให้ปรับอะไรก็ได้ในชีวิตอะอย่างหนึ่งถ้าปรับแล้วชีวิตจะดีขึ้นเลยคิดว่าต้องปรับเรื่องอะไร นะคะก็จะชวนเขาคิดหรือเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรที่เธอเอาชนะมันได้แล้วฟินที่สุดปะแบบก้าวข้ามผ่านมันมาได้แล้วแบบอย่างฟินเลยอะบางคนอาจจะเล่าเรื่องของการแบบอาจจะเคยเลิกเหล้าเลิกบุหรี่หรือว่าอาจจะเคยตัดใจจากความสัมพันธ์ที่มัน toxic อะไรแบบเนี้ยเราก็จะได้รู้เรื่องราวของเขาโดยที่เขาอะเต็มใจอยากจะเล่าเองโดยที่เราไม่ได้ถามเขาตรงๆด้วยซ้ำแบบเนี้ยนะคะแล้วพอเขาอะเล่าเรื่องที่เขาเอาชนะผ่านมาได้คุณเชื่อป่ะคนที่เล่าอ่ะเขาก็ happy เพราะเขารู้สึกว่าเขาได้ remind หรือว่าได้ย้อนกลับไปในวันที่เขาอ่ะเข้มแข็งแล้วก็ก้าวข้ามผ่านเรื่องนั้นออกมามันเป็นการดึงความภูมิใจเขาออกมาด้วยอ่ะเป็นมิติที่ดีมากเลยหรืออ่ะ คิดว่าบทเรียนที่มีค่ามากที่สุดของคุณคืออะไรโอ้โหอันนี้ก็อาจจะต้องย้อนกลับไปไกลหน่อยหรือบางคนอาจจะแบบโอ้ล่าสุดเลยก็เพิ่งทำธุรกิจมาธุรกิจก็เจ๊งขาดทุนอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเล่าให้คุณฟังแล้วเราก็จะแบบเฮ้ยจริงดิเราได้เรียนรู้อะไรบ้างอะหรอมันเป็นอย่างนั้นหรอเราก็ตั้งใจฟังเขานะคะคำถามนี้ฮิตมากเลยไม่รู้มีใครเคยโดนถามหรือเปล่า ถ้าย้อนเวลากลับไปในอดีตได้อยากจะแก้ไขอะไรไหมน้ำว่าคำถามเนี้ยก็เป็นคำถามที่หลังๆน้ำก็เห็นคนใช้เยอะนะแต่น้ำว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่จะได้รู้ว่าถ้าเกิดตัวเขาย้อนกลับไปได้อะจะแก้ไขอะไรอย่างคำถามนี้แล้วกันลองถามน้ำแล้วให้น้ำลองตอบนะน้ำจะตอบว่า ไม่แก้ไขอะจริงๆมันก็มีเรื่องราวเละเทะอะไรของน้ำเยอะแยะมากมายที่ทำผิดทำพลาดอายห่วยอะไรเงี้ยแต่น้ำก็แค่รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้น้ำมาเป็นน้ำวันนี้แล้วน้ำก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีกับการที่เราได้ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าในจุดนั้นน่ะตอนที่เราเป็นเด็กอ่ะเราก็ทำดีที่สุดในจุดที่ยืนน่ะนึกออกปะคือในจังหวะนั้นน่ะมันดีที่สุดแล้วในจังหวะนั้นเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าก็ไม่ต้องแก้อะไรก็ได้มาถึงวันเนี้ยเราทำวันหน้าให้มันดีขึ้นนี่เป็นไงพอได้ฟังคำตอบก็ <laughs> ดูมีอนาคตเห็นป่ะเนี่ยลองถามแบบนี้ดูอ่ะแล้วคุณจะได้รู้เลยว่าคนคนนั้นนะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะน้ำมีอีก 2-3 คำถามนะเอามาแชร์กันเผื่อว่าพวกเราจะได้เอาไปใช้ด้วยนะคะอย่างเช่นความสำเร็จของเธออ่ะมันหน้าตาแบบไหนหรอโหยคำถามเนี้ยน้ำเคยเอาไปถามเพื่อนๆเคยเอาไปถามแบบคนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอถามเสร็จแล้วเขาแบบหุยอย่างนี้เลยนะเพราะบางครั้งอ่ะคำว่าสำเร็จอ่ะมันเป็นคำที่อยู่ในหัวแต่ว่าเฮ้ยเราไม่เคย define หรือว่าเราไม่เคยให้นิยามมันเลยอะว่ามันแปลว่าอะไรอะหรือหน้าตาแบบไหนคือสำเร็จอะบางคนคืออยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวคือสำเร็จบางคนคือปลดหนี้ให้พ่อคือสำเร็จบางคนคือได้มีพี่และสร้างบ้านอยู่กับครอบครัวคือสำเร็จหรือบางคนคือมีเงิน10ล้านคือสำเร็จซึ่งสำเร็จของคนแต่ละคนหน้าตาไม่เหมือนกันถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าความสำเร็จของคนที่เราคุยด้วยหน้าตาเป็นแบบไหนเราจะรู้ว่าคุณค่าของเขาอะค่ะเขาให้คุณค่ากับอะไรและตัวคนที่ตอบคำถามเองอะก็จะรู้ตัวด้วยนะว่าว่ะวันนี้เดินมาถูกทางหรือเปล่ามันก็เป็นการช่วย reflect กันไปกันมาแบบนี้ค่ะแล้วก็อีกข้อนึงนะคำถามนี้เป็นคำถามที่ happy มากๆเพราะว่าเป็นคำถามที่ถามว่าตอนไหนที่เราอะรู้สึกว่าเราอะมีความสุขที่สุดค่ะ ลองตอบคำถามดูก็ได้นะคะว่าตอนนี้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่นะคะตอนไหนเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะมีความสุขที่สุดเราก็ลองดูว่าวันเนี้ยหรือตอนเนี้ยเราสามารถที่จะสร้างความสุขแบบนั้นน่ะได้อีกครั้งเนี่ยเร็วที่สุดเมื่อไหร่เราก็ทำตัวเองให้มีความสุขโอเคปะ <laughs> เวลาถามคำถามเชิง Deep Talk ค่ะเราอาจจะต้องใช้สมองนิดนึงเราอาจจะต้องคิดนิดนึงและน้ำแนะนำนะพอคุณถามเสร็จปุ๊บค่ะให้ปล่อยเวลาให้อีกฝ่ายนึงอ่ะเขาได้ตอบมาบ้างนะคะและอย่าเพิ่งไปขัดเขาเร็วนะอาจจะนั่งเฉยๆคุณอาจจะใช้ความเงียบให้เป็นประโยชน์นั่งฟังเขาอ่ะพยักหน้าไปเรื่อยๆเพราะคนบางคนอ่ะคำถาม Deep Talk อ่ะเป็นคำถามที่คิดไปพูดไปตอบไป นะคะไม่ได้เป็นคำถามที่แบบถามเร็วตอบเร็วเพราะฉะนั้นคนที่เขากำลังตอบอ่ะเขาอาจจะกำลังคิดคำตอบอยู่ก็ได้เขาอาจจะประมวลผลบางอย่างอยู่ให้เราอ่ะอย่าเพิ่งไปขัดอย่าเพิ่งไปแทรกให้นั่งฟังเงียบๆอยู่ในบรรยากาศสบายๆค่ะแล้วคุณอาจจะได้รู้จักตัวตนของอีกคนนึงอ่ะเยอะขึ้นมากๆเราจำไว้นะคะคนเราอ่ะถ้าเราอ่ะกล้าเปิดเผยตัวตนหรือว่า ยอมที่จะเล่าเรื่องราวบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องลึกๆของเราให้ใครฟังอะค่ะความรู้สึกผูกพันอะมันจะเกิดขึ้นมาเองไอ้สิ่งนี้แหละมันเป็นสิ่งที่ตอนต้นนั้นบอกว่ามันเป็นการเชื่อมโยงเรื่องของอารมณ์เข้าหากันแล้วเวลาที่คุณเนี่ยคุยเรื่องนี้กันเยอะๆอะค่ะความขัดแย้งมันจะลดลงจริงๆนะเพราะว่าเราจะคุย deep talk อะข้อแรกค่ะเราจะคุยแบบไม่ตัดสินนะเราจะไม่ตัดสินเขาว่าเฮ้ยมันดีหรือไม่ดีแต่เราแค่อยากจะรู้จักมุมมองของเขาและถ้าเกิดว่าเขาคิดแบบนั้นอ่ะคุณอาจจะถามแต่ว่าทำไมคิดแบบนี้หรอคุณเองอะค่ะก็จะรู้สึกว่าเราขัดแย้งกับเขาน้อยลงเพราะว่าต่างคนอ่ะต่างมีมุมมองและต่างมีเหตุผลของตัวเองเราอ่ะจะเปลี่ยนเป็นขัดแย้งอะค่ะเป็นเข้าใจซะมากกว่าลองใช้คำถามเหล่านี้ดูนะคะอาจจะเปลี่ยนจากคำถามธรรมดาหรือเป็นคำถามที่ถ้าเป็นบรรยากาศที่เหมาะสมลองถามดูเลยก็ได้เพื่อให้เรากับเขาเนี่ยได้รู้จักกันมากขึ้นและอยากจะฝากเอาไว้ว่าคนที่ถามคำถามแบบนี้เป็นนะคะจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยแหละแล้วคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยคุยกับคนนี้เรารู้สึกว่าได้ข้อคิดได้มุมมองแล้วก็รู้สึกดีจังเลยขอให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่สนุกมีเสน่ห์กับ Everyday Charisma นะคะติดตามชมกันใน EP ต่อไปด้วยถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบ EP นี้นะหรือมีคำถาม Deep Talk เพิ่มเติมที่เคยถามว่าเจ๋งมากมาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะติดตามกันเอาไว้นะคะจะได้ทำให้ทุกๆวันเนี่ยเป็นวันที่มีเสน่ห์ของทุกคนค่ะสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย